มามามาอัดคลิปแล้วอัดคลิปแล้วอันนี้สามหนึ่งสามหนึ่งมาเร็วเร็วเร็ว
ก็บอกว่าผมไม่เคยโรแมนติกดอกไม้ที่ผมมีก็มีแค่ออแก
ต้นสองนะครับ สาม
จะมาวิตอนนี้สิ่ง
ของจริงนะครับเฮียหมัดของจริงนะครับทุกคนน้องๆหนูๆก็ติดตามกันด้วยครับ
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเธอนาทีเด็ดหากผมจะให้เธอมาเป็นคนพิเศษอาจจะแสนธรรมดาแต่ว่าเป็นคืนที่สุดเอาโซย้อนสารอะไร
อันนี้ก็คือตอนนี้ก็พี่ก็อยู่ในเซิร์ฟเอ่อ
ที่เธอ
FiveM School X Family นะครับ
ได้กลิ่นอยากจะได้นาฬิกาหรือว่าจะเป็นบิ๊กริงมาพูดรอบมากับบิ๊กทิง
ตอนนี้พี่ก็โนหนึ่งอยู่ครับน้อง บอกเลยแน่นอนอยู่แล้ว
ปากบอกคิดแต่ผมคิดจริงอยู่กรุงเทพไม่ได้มาจากบรุกลินไม่ได้บอกว่านักเลงอะทำจริงพูดจริงได้ยินที่ใครก็พูดกันแต่ว่าก็ไม่ได้รู้จริงนอกจากพวกคุณจะรู้กันก็ไม่มีใครได้รู้จริงอยู่บนทางที่สูงชันบางทีก็มองและซุ้มยิงกูยังสะบัดได้พูดกันพยายามจะพาทั้งฝูงบินกูมันเด็ก
เล่นเสร็จก็ชุบนะครับ แค่นั้นแหละ แน่นอนอยู่แล้วครับแน่นอนอยู่แล้วครับ ลองใหม่ปะครับ เวอร์เกินไปหรือเปล่าเวอร์เกินไปหรือเปล่า
underground ดูที่ตัวยังคลุกดินใครจะบอกกูพอกราวแต่ว่าที่ของกูของจริงโเลยไม่รู้สิ่ง
ของแท้อยู่แล้วครับมามาผมให้อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งเข้ามาพร้อมกันเลย
yeah smoking blunt จะเป็นไรไม่เคยดิ่งของดียืนไกลมันยังได้กลิ่นเอาคนมันกำลังหายผมไม่ได้ยิงกูจะปีนนอนในใจกูยังไม่ปิดในบางทีก็จะบุหรี่แล้วก็จิน
แป๊บหนึ่งอีกตาอีกตา
yeah ผมเป็นคนอย่างนี้บางทีได้อาจจะยังไม่ชิน yeah ก็บอกว่าผมไม่เคยโรแมนติกดอกไม้ที่ผมมีก็มีแค่ออร์แกนิก
ตายสอง
เธอไม่ต้องแพนิควิตอนนี้ยังสิ่ง ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเธอนาทีเด็ดหากผมจะให้เธอมาเป็นคนพิเศษอาจจะแสนธรรมดาแต่ว่าเป็นคืนพิเศษเอาโซย้อนสารอะไรที่เธอได้กลิ่นอยากจะได้นาฬิกาหรือว่าจะเป็นบิ๊กริงมาพูดรอบมาก็บิ๊กทิงปากบอกคิดแต่ผมคิดจริงผมแค่ไม่อยากจะมีชีวิตตามใครนะหากว่าเธอนั้นแล้วก็อยากก็ต้องให้ผมตามใจนะหากว่าเธอต้องการให้อยู่ก็จะมีผลกำไรในตอนนั้นผมไม่สนอะไรเธอผมไม่สนหรอกหากว่าผมจะไปแต่ก็รู้ว่าเธอนั้นไม่ได้เป็นแบบนั้นที่เธอเคยเจอก็ไม่ได้เป็นแบบฉันไม่ต้องรีบหลอกให้มันไป
ออก ตาย ตาย แค่นั้นนะครับ ก็สำหรับนี้คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ตึงกันไปครับ
ช้าๆแต่อยากให้เธอรีบออกนะเธอจะมาหา
น้องๆเดี๋ยวพี่รอบ รอบหน้าพี่จะมาบอกสูตรนะครับ
วิกตอนเนี้ยวิกตอนเนี้ยอยากให้เธอ
เจอกันนะครับ